อวดจังเนาะโซจังเนาะอันผัวฝรั่งขี้นกนะเฮ้ยสภาพว่าสัน <laughs> ผัวดีมีให้อวดนะเออมีอะไรดีอวดเข้าไปถ้ามันดีจริงแล้วมันเป็นของเรานะฮะเออใครไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่นับวันนะตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ยี่สิบสี่ปียายจ๋าการันตีว่าผู้ชายคนนี้ดีสำหรับยายจ๋าจริงนะฮะเออเนาะคุยกันความเป็นจริง ถามว่าบ่มีอย่างอวดบ่มีอย่างโอดอกอวดแต่ผัววะติ <laughs> ระวังเด้อเขาสิเอาไปอ่ะอืมโอ้ยชีวิตถ้าถึงเวลาจะต้องเลิกลากันหรือว่าใครสิเอาไปนะเราก็ต้องทำใจถอยหลังมารักตัวเองพี่น้องขาผูกมัดและติดไว้กับคนอื่นมากร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้สติค่ะสติค่ะสาวนะอืมนับความดีที่อยู่ด้วยกันนะเลิกลากันไปก็คือคนอื่นนะผัวพรุ่งนี้ถ้าได้ผัวใหม่ก็คือผัวคือเก่าจริงไหมเออเพราะฉะนั้นนี่คือจุดปัจจัยเนาะ <laughs> จะคอมเมนต์มานั่งคุยกันชีวิตมันไม่ได้สวยหรูนะฮะแล้วแต่สถานะการของแต่ละคนสำหรับยายจ๋ามองแบบนั้นนะฮะหรือการมุมมองยายจ๋าอยู่ตรงนี้ยายจ๋ายอมรับเพราะว่ายายจ๋าออกมาอยู่ในโลกออนไลน์เนาะมีตัวตนให้พี่น้องได้จ้องได้มองได้จับผิดได้พูดได้คุยได้ขุดคุยเออเราก็มาโต้ตอบกันด้วยเหตุและผลและความเป็นจริงบางอย่างอาจจะไม่พอใจนะทำให้เสียใจทุกข์ใจอ่ะไปชมวิวดีกว่านะฮะก็ขออภัยไว้ณที่นี้เออนะรักษากายใจคนอื่นอ่าก็เรียกว่าก็คงไม่ถูกใจกันทุกคนนะนะอ่าโลกนี้มันไม่ได้สวยหรูทุกคนถ้าความเป็นจริงพูดไปแล้วรับไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าเราจะช่วยกันยังไงนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะพินิจพิจารณาเลือกเอาเด้อเลือกเอาสิ่งที่ทำอยู่แล้วมีความสุขก็ทำปะสำหรับยายจ๋าก็เออในสไตล์อยู่แล้วสไตล์นี้แหละหนีไม่พ้นนะคะ <laughs> เอ้ยโหบ่นอมันบ่โลกสวยคือว่า มากมายปัญหาไผว่ามาดามสบายเออสบายบ่สบายนะคะอยู่ที่ความคิดและการกระทำของตัวเองนะคะแล้วแต่คิดแล้วแต่พินิจพิจารณาเนาะเลเวลความสบายความรวยความมีมีเท่าไหร่ถึงจะพอและพอสำหรับคนคนนั้นอันนั้นคือจุดปัจจัยที่ทุกคนต้องหาให้เจอสำหรับชีวิตตัวเองนะคะสำหรับตัวยายจ๋าแค่นี้โอเคแล้วโชคดีแล้วชีวิตอ่ะ นะอ่าสำหรับตัวเองเลยเนาะครอบครัวตัวเองอ่ะเหนื่อยหนัก ห่วงคนนู้นคนนี้เราก็ต้องปลดล็อกและปล่อยวางค่อยเป็นค่อยไปนะคะเออจะมาผูกมัดหรือยึดมั่นยึดติดว่าสิ่งที่เราเคยทำต้องทำเหมือนเดิมหรือจะต้องเอาใจทุกผู้ทุกคนในเหมือนเดิมไม่ว่าขณะนี้อยู่ในโลกอะไรก็ตาม มันทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะฉะนั้นอืม ไม่เคยได้บอกตัวเองนะไม่เคยได้ประกาศว่ายายจ๋าเป็นคนดีนะคะ <laughs> เนาะดีชั่วทำผสมประสานกันไปอืมชั่วเพราะไม่ถูกใจเออค่อยก็ได้รับตำแหน่งนี้แล้วเพราะฉะนั้นน่ะอืมนะรับมันทุกอย่างถึงบอกไงไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นคนดีนะฮะแต่ก็ไม่เคยทำร้ายใครเนาะชีวิตก็สู้กันไปในแบบของตัวเองอืมแต่ถ้าคำพูดของยายจ๋า อ่าที่มันเป็นความจริงแล้วมันไปกระแทกใจ นะทำให้คุณเสียใจกลายเป็นว่าเอ้ยไหนบอกว่าไม่ทำร้ายมึงพูดทำร้ายคนอยู่วะซันอุ้ยอันนั้นก็แล้วแต่จะคิด อ่า นะเก็บไปเจ็บเก็บไปทุกข์ เออเก็บขยะจากปากคนอื่นไปเอง ก็ช่วยไม่ได้นะฮะนั่นคือจุดปัจจัยสำคัญของชีวิตเนาะเออ ว่าสิบเว้าแล้วนะคอมเมนต์นี้นะฮะแต่ก็ขอบคุณแล้วนะอืมขอบคุณไม่ว่ารักหรือเกลียด อ่าก็ยังเข้ามานะคะพยายามฟังวิดีโอให้ละเอียด จะได้เกียรติเต็มที่นะในแบบมุมของตัวเองเด้อ <laughs> อันนี้ฝากถึงและหนึ่งสิ่งสำคัญจะโกรธจะโมโหก็หากินข้าวกินปลาซะก่อน เพราะอะไรรู้ไหมเป็นห่วงอืมนะ เดี๋ยวเป็นความดันขึ้นเจ็บป่วยขึ้นมานะจะไม่มีใครมาคอมเมนต์ตำหนิติยายจ๋าโอ้ยคิดฮอดกันเด้ค่อยน่ะคิดฮอดเจ้าโอ้นะโผมานี่ยิ้มเป้ยเหรอเฮ้ย <laughs> ยิ้มใส่คุณน่ะโอ้คิดฮอดสมกับคิดฮอดเนาะนี่หักกันแท้นะรักอะไรเขาว่าไงนะ เขาต้องบอกว่า ยิ่งรักยิ่งเกลียดนะอืมขาดกันไม่ได้ขาดเธอฉันก็เหงานะเจ้าขาดค่อยเจ้าก็ไม่ได้ปีดอุ้ยเลือดลมฉุดฉีดอ้าวบางทีอาจจะบำบัดโรคซึมเศร้าเจ้าไปได้เด้อทุกคน <laughs> คิดเห็นเป็นจังใดนะคะ เนาะอยู่ในโลกออนไลน์คุณเป็นคนเลือกยายจ๋าเป็นคนทำงานต้องบอกอย่างนี้คนจัดรายการเนาะเออมันอาจจะมีแสดงแรงหน่อยนักแสดงเนาะดาราเนาะอืมอาจจะไม่ถูกใจนะเอออาจจะอินเกินไป <laughs> ตีบทแตกอินเกินไปจนให้พี่ต้องปี๊ดแม่แม่ทุกคนต้องอารมณ์เสียอันนี้ก็ซอยบ่ได้ดู ค่อยก็ได้แหล่ได้ใจเร็วถึงใจนะ <laughs> สุดใจจนอาการที่คอมเมนต์ออกมาแบบแรงๆอ้าว <laughs> เนาะกามอนกันไปอย่าถืออย่าสานะคะหนึ่งสิ่งสำคัญรักษากายรักษาใจรักษาสุขภาพและก็รักษาเงินในกระเป๋าตัวเองไว้ดูแลตัวเองนะคะทุกคน เนาะ ดูสินี่ ท้องฟ้านะเขาบอกว่าฟ้ามืดก็คงบ่โดนนะคะมันมืดแต่ยามคืนขนาดนะเช้ามามันก็แจ้งแต่ภาวะเมืองนอกนี่ว่าเอ้ย นะ ในช่วงหน้าหนาวมืดเบิดมีเบิดเวนเด้อ <laughs> เพราะฉะนั้นใจเจ้านะคะเออให้เลือกให้ถูกให้แยกแยะ ออกเป็นข้อๆเป็นอย่างๆเป็นเรื่องๆเนาะ อืมอย่าสู่มืดครึ้มอึมถึมอยู่ในหลุมเจ้าของความคิดเจ้าของโดยที่บ่เปิดใจนะคะเออมองความเป็นจริงของชีวิตเป็นเคสๆไปเด้อแม่เอ๋ยพ่อเอ๋ยอันนี้ยายจ๋าก็พูดได้แค่นี้แหละเนาะ จริงๆ ไปไหนกันเนี่ย อากาศดีโทรหายาดายาดาไปอยู่กับย่าว่างั้น ว่าจะชวนหลานมาเที่ยวด้วย เขาก็ไม่อยู่ลูกสาวทำงาน ชีวิตครอบครัวในต่างแดน ถามว่าชอบไหมปัจจุบันก็โอเค ถามว่าคิดถึงเมืองไทยไหมคิดถึงแต่พอไปเมืองไทยก็คิดถึงที่นี่ เพราะว่าครอบครัวหยิบยกไปทั้งหมดไม่ได้นะคะอ่าชีวิตอะมันเลือกไม่ได้ทุกอย่างหรอกไม่มีใครได้ทุกอย่าง เนาะ แต่ พอเรายอมรับความเป็นจริง ในข้อดีและข้อเสีย ของชีวิตเราระหว่างที่เราอยู่ อันนั้นแหละคือจุดปัจจัยที่จะรักษาทุกสิ่งทุกอย่างไว้และให้เรามีรอยยิ้มและความสุข กับตัวเองได้ทุกคนเลือกแล้วก็ต้องยอมรับอืมนะอย่างน้อยชีวิตวันนี้ ก็ดีกว่าเมื่อก่อนมากมายให้คิดถึงข้อนี้ไว้ ไม่มีใครได้ทุกอย่างดังต้องการอืมเราทำได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าโชคดีแล้วลองหาจุด และความคิดความรู้สึกนี้ให้กับตัวเองให้ได้ แล้วเราจะมีพลังสู้กับทุกปัญหาเราจะมีสติอยู่ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะอืมก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ไปไปแล้วจ้าทุกคน ชมบรรยากาศ